สวัสดีค่ะ โทรศัพท์เครื่องนี้เป็นรุ่น oppo F เก้า นะคะ อาการก็คือปุ่มด้านข้างมันกดไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ปุ่มด้านข้างที่พูดถึงเนี่ยก็คือปุ่มเปิดปิดเครื่องด้านข้างตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ปุ่มเปิดปิดเครื่องตรงนี้นะคะ ตัวเก่าได้ทำการแกะออกมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นปุ่มด้านข้าง ปุ่มเปิดปิดเครื่องตัวที่เสียนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ปุ่มมันช็อตนะคะ มันเลยทำให้ปุ่มเปิดปิดเครื่องเนี่ยกดเองนะคะ ส่วนตัวใหม่เนี่ยได้ทำการใส่เข้าไปในตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาทดสอบดูนะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนไปเนี่ยสามารถใช้งานได้ไหม กดได้หรือเปล่านะคะ นี่นะคะ เนี่ย นี่นะคะ มันจะดังแก๊กๆนะคะ นี่นะคะ แต่ถ้าตัวที่เสียน่ะ มันจะไม่ดังแก๊กๆนะคะ หรือบางทีปุ่มมันยุบไปเลย มันกดไม่ได้เลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปก็สามารถใช้งานได้นะคะ เสียค่อนข้างบ่อยนะคะ พวกปุ่มด้านข้างนะคะ พวก Samsung Oppo Vivo Huawei นะคะ อาจจะทำตกมาหรือว่าโดนน้ำมานะคะ หรือบางคนใช้งานมาหลายปี กดแรงๆ กดบ่อยๆนะคะ มันก็ทำให้ปุ่มเนี่ยเสียได้นะคะ พอปุ่มเสียเนี่ยทางร้านช่างธันวาก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปเนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะคะ กดได้เลยนะคะนี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนปุ่มของ oppo F เก้า นะคะ ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ